และต่อไปนะครับปรับโครงสร้างตำรวจใหม่ให้ประชาชนมีบทบาทมากขึ้นแต่ยึดโยงกับส่วนกลางด้วยนะครับ
ก็เป็นข้อเสนอที่ประชาชนเสนอแล้วมันไปสอดคล้องกับระบบงานตำรวจแบบที่สอง
ครับ
นะฮะคือกึ่งรวมศูนย์ซึ่งคล้ายๆประเทศญี่ปุ่น
กึ่งรวมศูนย์ กึ่งกระจายหมายความว่าเปิดพื้นที่ให้กับประชาชนเข้ามามากขึ้น
กึ่ง เข้ามามีส่วนร่วมเต็มที่ในการกำกับดูแล
ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ คือถ้ามันทำได้มันทำให้ศักดิ์ศรีของตำรวจเนี่ย
ดีขึ้น
มันดีขึ้น
และมีความรู้สึกเป็นญาติพี่น้องกับประชาชนเป็นกับชุมชน
นะครับ เป็นมิตรกับชุมชน นะครับไม่ใช่กลายเป็นคนแปลกหน้าใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เราเห็นตำรวจใส่ชุดแบบไปแล้วเนี่ยบางที ภาวะที่รู้สึกว่าเขาเรานะครับหรือคนอื่นหรือภาวะแปลกหน้าเนี่ยมันสูงมากขึ้นนะครับความหวาดระแวงความไม่เชื่อมั่นเนี่ยนะครับ
บางคน ก็สงสารนะ สงสารขับรถผ่านต้องไปหลบในป้อมก็หลบด้านหลังไม่กล้าแสดงตัว
มีนะฮะ วางตัวลำบากอะตอนนี้นะครับ
วางตัวลำบากบางพื้นที่เนี่ยถึงขนาดว่าไม่กล้าใส่เครื่องแบบ
คือเราเนี่ยไม่ได้โทษผู้น้อยจริงๆนะครับเราชัดเจนว่า
ใช่ครับ มี
เราเชื่อว่าตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนดีนะครับแต่ว่าไม
ประสบการณ์ซึ่ง่
มีโอกาสนะครับ
เกิดกฤษศรัทธากับตำรวจเพราะว่าสภาพที่ผ่านมานะมีเคยเห็นตำรวจไปโบกแท็กซี่ให้จอด ไฟแดงโบกแท็กซี่ให้จอดแท็กซี่ก็ขับรถผ่านตำรวจโบกมือ
ครับ
bye bye แล้วก็ขับผ่าน
ไม่รับเลย
ไม่จอดให้จับ
เห็นไหมครับ
ในที่คือสภาพปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้
หนักนะครับถ้าสังคมมีมาตรการลงโทษตำรวจเนี่ยตำรวจจะกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมไปนะครับความร่วมไม้ร่วมมือจากประชาชนในการพิทักษ์รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
หนักนะ อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ทัศนะคนจะกลายเป็นว่าตำรวจ เป็นผู้ร้ายเองหรือเปล่าถ้ามันไปขนาดนั้นนี่น่ากลัวนั้นนี่เรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยที่ต้องปฏิรูปให้เป็นรูปธรรมที่สุดนะครับก็เดี๋ยวถัดไปอาจารย์มีข้อเสนอที่มาของผู้บังคับบัญชาระดับสูงต้องปลอดจากการเมือง
นั่นแหละ น่ากลัว ใช่ครับ อันนี้เห็นได้ชัดนะ
อันนี้เอาชัดเจนที่สุดผบ.ตร.นะครับหรือผบชน.ก็
เพราะว่าคำนวณวิทย์เนี่ยชัดเจนถึงขนาดติดป้ายว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็แสดงว่าการเมืองมีส่วนครอบงำสูงใช่ไหมฮะแล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยคุณสุริยะใสรู้ไหมว่าในอดีตเนี่ย
ครับ วันนี้นะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
พลตำรวจเอกอดุลนี่นะฮะหรือเปล่า
ย้อนหลังกลับไปหลายๆคนเลยส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยอยู่ในตำแหน่งครบ
ย้อนหลังไปครับ
ส่วนใหญ่จะต้องไปก่อนเพราะการเมืองไปปลดระหว่างทางซะส่วนใหญ่
อันนี้เป็นเหตุให้ท่านอดุลถึงเงียบๆไปหรือเปล่า
นะ ใช่กำลังระวังตัวดีแล้วมันตอนนี้มีพระราชกาให้มีการเลือกตั้งนะ
เพราะเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอยู่ไม่ถึงเกษียณอายุราชการนะครับคือมีตำรวจท่านผู้การแต้มนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยแกก็โทรมาหาผมอ่ะแกเสนอประเด็นเนี้ยด้วยนะครับว่าการได้มาซึ่งผบ.ตร.เนี่ยนะครับหรือผบชน.อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันควรจะปลอดจากการสั่งของการเมืองนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีซึ่งมีฐานะเป็นประธานกตร.โดยตำแหน่งเนี่ยนะครับก็จะเลือกว่าใครเป็นใครหรือขนาดย้ายคุณวิเชียร
ไม่งั้นแล้วก็ สังประภัย การเมือง ใช่ ใช่ ครับ โพส
ออกไปเพื่อเอาเพียวพันธ์มาแทนทำได้ขนาดนั้นจนไปกระทบและเกิดปัญหาใหม่กรณี
ใช่ ไปลูกโซ่ไปเลย
กระทบท่านถวิลต้องเสียโอกาสราชการไป2
ไปลบทันที
ปี 6 เดือนอย่างเงี้ย่เพียงเพราะต้องการให้คนในตระกูลมานั่งเป็นผบ.
ใช ใช่แล้ว เขายังไม่ได้ทำแค่นั้นอย่างเดียวนี่
ตร. ความเสียหายมันเกิด
เขาย้ายท่านถวิล
มาก
โดนท่านถวิลแล้วยังย้ายคุณวิเชียรต่ออีกไปเป็นคมนาคมอีกเพื่อจะเอาพลดอนขึ้น
ไปอีก จริงๆผมอยากให้คุณ วิเชียรพูดเรื่องนี้สักวันนะคุณวิเชียรพจน์ศรีนะฮะพลตำรวจเอกวิเชียร
โอ้ยจะกล้าพูด
ถ้าพูดนี้ผมคิดโอ้โหจะคงจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า
จะกล้าพูดเหรอกระดูแกอ้วนขนาดนั้น
ระบอบทักษิณเนี่ยได้ประโยชน์จากกรมตำรวจขนาดไหน
โอ้สุดฮะ
นะครับ ฉะนั้น มีคนเสนออย่างเงี้ยนะครับผู้การแต้มด้วยแกก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่า บรรดาคนที่เป็นรองเนี่ยนะครับที่มีโอกาสขึ้นเป็นผบ.ตร.เนี่ยนะครับอาจจะแสดงวิสัยทัศน์ หรือมีคณะกรรมการ
ก็เป็นข้อเสนอ
มาสรรหาอะไรแบบนั้น
มันมีอีกระบบหนึ่งฮะที่น่าสนใจ
ครับ
มันใช้ในระบบข้าราชการพลเรือนในต่างประเทศคือถ้ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีไม่พอใจผู้บังคับบัญชาหน่วยงานระดับสูงของหน่วยงานใดเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะย้ายก็ได้ แต่การย้ายเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ย้ายเสร็จแล้วคุณจะแต่งตั้งคนแทนคุณไม่มีสิทธิ์เลือกคนนะ
ครับ
คุณต้องไปดูตามบัญชีที่เขาจัดลำดับอาวุโสไว้นะว่าใครมีอาวุโสมากน้อยแค่ไหนไล่มาไล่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 มานะเพราะบางทีคนที่ตัวจะเลือกเนี่ยอาวุโสระดับ20 กระโดดข้ามมาอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ทำกันระบบการเมืองไทย
อืม อืม มันเสียระบบเลย
มันไม่มีคุณธรรมเลย
อ่าฮะ
นะ
ข้ามหัวเขาเรียก
ข้ามหัว
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในต่างประเทศพอบอกว่าคุณเอาคนนี้ออก แล้วเอาอีกคนหนึ่งบางทีนั่งดูแล้วไอ้คนนี้มันแย่กว่าไอ้คนนี้อีก
ครับ
มันก็เกิดการลังเลที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่ทำให้การเมืองคิดมาก
อืม
หรือถ้าจะไม่ให้ยุ่งกับระบบนี้เลยก็ต้องเป็นระบบของการสร้างระบบคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการดูแลเรื่องเหล่านี้แทน
ขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับเพื่อตัดการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองนะครับซึ่งอันนี้ทำได้ไม่ใช่เรื่องยากเลย
นะ ถูกต้องครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับ
นะครับ ข้อเสนอถัดไปเรื่องกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ระดับจังหวัดอันนี้พูดไปแล้วนะครับสุดท้ายนะครับสไลด์แผ่นถัดไป
ครับ
การพัฒนาความรู้ความสามารถของตำรวจโดยมีสถาบันทางการของตำรวจเนี่ยนะครับโดยรวมหน่วยทางการศึกษาของตำรวจทั้งหมดไว้เพียงหน่วยเดียวและยกระดับหลักสูตรการเรียนการสอนให้ตำรวจมีความรู้ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายและทันต่อรูปแบบอาชญากรรม
ครับ
อันนี้ผมว่าจะเติมเต็มความเป็นวิชาชีพของตำรวจได้มากทีเดียว
โอ้ นี่แหละทำให้เขามีศักดิ์ศรีมากขึ้น
ครับ
คุณสุริยะใสเคยขับรถไปแล้วเคยโดนตำรวจเรียกจอดนะ
โดนบ่อยเหมือนกันนะครับ
แล้วทำยังไงฮะ
ก็มองหน้าบางทีเขาก็เห็นหน้าผมเขาก็เดินหนีก็มี
เขากลัวเขาหนีก่อน
บางทีผมก็หลบเขาเพื่อจะฟังเขาว่า
เขาจะว่าอะไร
เขาจะว่าอย่างไร
แต่ชาวบ้านเนี่ย เขาเจอคำแรกก็บอกขอใบอนุญาตหน่อยครับ เขาจะ
ใบขับขี่
ใบขับขี่แล้วพวกเราก็จะตกใจโอ้โหล้วงกระเป๋ากัน
เราก็ไม่อยากมีเรื่อง
อย่างรีบล้วงส่งให้เขาทันที
นะครับ ครับ
นะแล้วเขาก็จะเดินออกจากรถท่านไปไกลๆนะไปหลบอยู่มุมเสา
เพราะอะไร
<laughs> นะ เอาไปนึกข้อหาก่อน
เพราะอะไร อ๋อไปด้วยข้อหาก่อนใช่ไหมครับครับ
ไปนึกข้อหา นะผมเนี่ยใช้อีกวิธีหนึ่งไม่เหมือนคุณสุริยะใส
ครับ
พอเขามาขอใบอนุญาตครับ ไม่ให้ แล้วก็จะมองหน้างง
อาจารย์ว่าไง
ไม่ให้แจ้งข้อกล่าวหามาก่อนว่าผิดอะไร
ถามก่อน
ถามเลยว่าผิดอะไรผิดอะไรถ้าผมรู้ผิดอะไรผมจะให้
ว่าข้อกล่าวหาคืออะไร พี่น้องเอาเป็นตัวอย่างก็ดีนะครับ ถ้าโดนบอก
แล้วท่านก็จะเจอสิ่งมหัศจรรย์
ยังไงครับ
เขาจะยืนอยู่ประมาณ3 นาทีถึง5 นาที เสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยท่านไป
ครับ
เพราะว่าเขานึกข้อหาไม่ออก เพราะอะไรฮะ
ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่ามีปัญหาเรื่ององค์ความรู้ทางกฎหมาย
คืออย่าไปคิดว่า100 บาท200 บาท500 บาทไม่เป็นไร่หรอกนะครับแต่นี่มันสร้างวัฒนธรรม
ใช บาง
รับสินบนนะครับและก็ทำให้กลายเป็นวัฒนธรรมกลายเป็นเรื่องที่เหมือนเรามองข้ามนะครับแล้วก็จริงๆมันก็ไปเกิดปัญหาใหญ่ตามมา
ฮะ คือทีเนี่ยผมก็รู้นะคุณสุริยะใสว่าผมขับที่ขับมาผิด แต่ผมก็บอกถามว่าแจ้งข้อหามาก่อนว่าจะผิดอะไร
มีความรู้จริงด้วยหรือเปล่านะครับ
แล้วก็จำนวนหนึ่งก็จะยืนนิ่งไปแล้วก็ เชิญครับไปเถอะครับ
อ๋อ
ผมขี้เกียจมีเรื่องกับพี่
ฉะนั้น
ก็ไปมองว่าเราคนหัวหมอ
สถาบันทางวิชาการเนี้ยนะครับที่ข้อเสนอเราให้ตั้งขึ้นนี่น่าจะทำให้ตำรวจเป็นมืออาชีพมากขึ้น
จะเป็นส่วนช่วย ใช่ฮะปรับฐานความรู้ขึ้น
นะครับ ต่อไปสุดท้ายครับ ปรับเงินเดือนค่าตอบแทนที่พูดไปแล้วนะครับสวัสดิการสิทธิประโยชน์ให้เหมาะสมและจัดหาทรัพยากรที่เหมาะสมในการปฏิบัตินะครับข้อเสนอสุดท้ายคือ
ครับ ตำรวจเนี่ยต้องซื้อปืนเองบ้านเรามีที่ไหนที่อื่นเขาไม่ทำกัน
ครับ ครับ
ตำรวจบ้านเราซื้อปืนเอง
ครับ
ซื้อมอเตอร์ไซค์เองอุปกรณ์ที่จะใช้ในการปฏิบัติงานซื้อเองหมดเพราะไม่มีงบให้เขา
ครับ ครับ
ฮะ
ก็ถึงมีข้อเสนอสุดท้ายของเรานะครับให้มีงบประมาณปฏิบัติหน้าที่อย่างเพียงพอโดยมิให้กำหนดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานรวมไว้ในเงินเพิ่มประจำตำแหน่งแยกออกมานะครับ
มันไปรวมในหมวด เงินเดือนเงินเดือนค่าใช้จ่ายประจำฮะ
ครับ และจัดให้มีกองทุนประเภทต่างๆเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ ของตำรวจ
อันนี้เนี่ยเป็นการตำหนิระบบจริงๆไม่ใช่แค่ตำรวจหรอก
นะครับ ครับ
ระบบการจัดสรรงบประมาณของประเทศมีปัญหา
มีปัญหาครับ
แบบนี้ทั้งหมด
จริงๆไม่ใช่แค่ตำรวจที่โดน
ไม่ใช่แค่ตำรวจฮะ
ครับครับ
แต่มันเนื่องจากตำรวจเนี่ยกระทบประชาชนสูงเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเองปืนกระบอกหนึ่งกระบอกหนึ่งอย่างต่ำเนี่ย
ครับ
3-4 หมื่นบาทเป็นอย่างน้อยนะ
ครับ
แล้วตำรวจก็จะใช้ของดีๆยิ่งดีกว่านั้นอ่ะเพราะว่ามีความจำเป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่นี่ก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นที่มาของการที่ต้องไปหาเงินนอกระบบ
ครับ
บางส่วนไปกู้มาบางส่วนไม่กู้ก็ใช้ระบบของการที่เรียกรับสินบนมา
โอเคครับอันนี้เป็นเค้าโครงข้อเสนอของเรานะครับในวันนี้เรื่องปฏิรูปตำรวจนะครับเราพยายามจะคุยให้ถึงการปฏิรูประบบยุติธรรมแต่เนื่องจากประเด็นตำรวจเป็นประเด็นใหญ่มากเราแยกมาต่างหากนะครับเรื่องระบบยุติธรรมเนี่ยอาจจะมีคราวหน้านะครับแต่วันพุธเนี่ยนะครับก็จะมีต่อนะครับพุธที่19เนี่ยจะเป็นหัวข้อเรื่องการปฏิรูปพรรคการเมืองและระบบเลือกตั้ง
ครับ ครับ คราวหน้า เรื่องที่น่าสนใจมากเลย
อันนี้สำคัญ นะครับใครว่างก็ไปแสดงความคิดเห็นได้เข้าไปห้องไม่ได้เพราะมันเต็มเนี่ยข้างนอกก็จะมีจอนะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็มีทีวีหลายเครื่องอยู่ข้างนอกแล้วก็มีตู้รับแสดงความคิดเห็นนะครับ
คือถ้าไม่อยากมีนายกแบบคุณดอกไม้
ครับ
วันพุธนี่แหละคือหัวข้อสำคัญว่าจะทำอย่างไรถึงจะคนแบบนี้ถึงออกไปหรือไม่สามารถเข้ามาสู่วงการการเมืองได้
ครับ ถูกต้องเป็นวิธีที่จะออกแบบ กระบวนการคัดคนเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองหรือเข้าไปใช้อำนาจแทนเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพเนี่ย
ครับ
เราจะได้รัฐมนตรีและนักการเมืองที่มีคุณภาพมากขึ้นเราเชื่ออย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเราถึงเห็นว่าต้องปฏิรูปต้องแก้กฎเกณฑ์พวกนี้ก่อนเลือกตั้งเพื่อให้ได้ผู้แทนดีๆ
ใช่ ครับ ใช่
และการเมืองดีๆนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็น ตัวอย่างเป็นเค้าโครงเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันพุธก็จะมารายงานอีกนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอยากแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับทำได้2ทางเบื้องต้นตอนนี้นะครับในอีเมลเนี่ยก็ส่งมาที่ restarting นะครับ thailand@gmail.com นะครับหรือไม่ก็ลงทะเบียนกรอกเลขบัตรประชาชนไปที่เว็บไซต์
รีฟอร์มไทย
reformthai.com นะครับมีหลายประเด็นอยู่ในนั้นนะครับเข้าไปห้องที่ท่านสนใจในแต่ละหัวข้อแล้วก็แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทีมงานเราก็จะไปเอาความเห็นของพี่น้องมานะครับแล้วก็สุดท้ายถ้ามีการจัดเสวนาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดโฟกัสกลุ่มเล็กๆอีกทีหนึ่งเพื่อสรุปเอกสารทั้งหมดสังเคราะห์เอกสารทั้งหมดนะครับโดยนักวิชาการแล้วก็ค่อยมานำเสนอเป็นภาพใหญ่ให้เห็นทั้งหมดว่า
ให้ประชาชนได้รู้
ประเทศไทยหลังปฏิรูปแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งดังนั้นวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์คมสันนะครับแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่ ครับ ขอบคุณครับ